ถึงแม่กำ
ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ
หนูถ่ายวิดีโอ
ปล่อยมันให้เป็นไปเองไม่ต้องคาดหวังอะไร
จะไปลง TikTok แม่กำปองแล้ว
ไม่มีที่เรียกว่าผิด
อากาศหนาวมากฝนตก
ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการสักวั
หนาวไหมคะ หนาวไหม เยี่ยมเยี่ยม
น ให้เธอลืมโล
หนาวมากทุกคนหนาวแล้ว
กที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เป็นวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักแค่
ต่อไป
รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จัก
ไปที่อื่นกันต่อ
ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ว้าวถึงแม่กำปองแล้ว
แล้วเขาก็น่าจะเหมือนคน
อากาศเย็น
เมี่ยง
เมี่ยงใบซาเมี่ยงคำลูกอันนี้เม็ดกระบอกขั้วนี่ก็เป็นอ่อนๆขึ้นค่ะ
เมี่ยงคำ เมี่ยงคำ เมี่ยงกินกับน้ำผึ้ง แต่ว่าใบชะพูมันไม่ขม
อันนี้ใบสะพู
อ๋อเป็นใบชามันจะออกเปรี้ยวๆอืม
มุมนี้เขาถ่ายรูปกันใช่
อ๋อ
นี่เหมือนขึ้นเขาแล้วเนี่ย หนูอาจจะ
ไม่ค่อยชอบหรอกแต่ชอบเที่ยว อันนี้อันนี้
อาจจะอาจจะประมาณนั้น
มีประเภทที่สายไหมไม่ไม่ค่อยชอบแต่ก็ไม่ออก
เจอรถแดงด้วย
ถังหูลูก
ไหน